คือว่ามีนายทอง
หนึ่งละ
คุณหญิง
สอง
แม่เฉย
สาม
แน่ก็คุณหนู
อุ้ยเหมาะเลย ฮะ
พี่วินต้องช่วยได้
เนี่ยเหรอผู้การพระไทย
ครับ
ได้ยินชื่อมานานเพิ่งจะรู้จักตัวจริงวันนี้
ครับ
ผู้การพระไทยก็สนใจเรื่องนกเขามากครับ พอรู้ว่าท่านจะให้หักพาไปดู ก็เลยอยากจะขอติดตามไปด้วยครับ
เหรออ้าวหนูวิ จะไปไหนล่ะลูก
หนูจะไปรับคุณแม่ที่ร้านทำผมค่ะ
อ๋อ มานี่เดี๋ยว มารู้จักกับผู้การสิ
รู้จักดีที่สุดเลยค่ะคุณพ่อ นอกจากจะเป็นผู้การเรือเละแล้ว ยังจับเส้นจับสายได้เก่งอีกนะคะคุณพ่อ หนูขอตัวก่อนนะคะคุณพ่อ
คุณหนู
นี่ในหัก เจ้านายของในหักเนี่ยเขามาหาคุณพ่อทำไม
เห็นว่าจะชวนกันไปดูนกเขาที่บ้านลุงผมนี่
ดีละ ถ้าเขาไปฉันกับคุณแม่จะได้ไม่ต้องไป
อ้าวทำไมล่ะคุณหนู
ฉันไม่ชอบที่หน้า
ความจริงเนี่ยผู้การผมเป็นคนน่ารักนี่ ใครเห็นใครก็ชม โดยเฉพาะจ่าจิมเป็นหมอดูประจำเรือแกดูแม่นมาก แกบอกว่า ผู้การเป็นคนมีวาสนา เจ้านายรักทุกคนเนี่ยอนาคตรุ่งโรจน์นี่
แล้วหมอดูคนเนี้ย ดูอย่างอื่นได้มากเช่นดูเนื้อคู่
เอ้ยสมัย เดี๋ยวจะหาไหวหักคุยตาจิมคนเนี้ยแกดูแม่นยังกับตาเห็นแน่
ดี พรุ่งนี้3 โมงเช้าให้จ่าจิ้มมาดูให้ฉันหน่อย
ครับ
ตายนะผู้การไอ้จิมตายแน่คราวนี้โอ้ทำไมต้องเป็นผม เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เกิดเป็นหมอดูซะเมื่อไหร่เรา
ก็น่าเดาๆไปก็สิ้นเรื่อง
ไม่งั้นนะสิต้นเรือถ้าเดาผิดเดาถูกก็ไม่โดนเหยียบนะ
จาก็อุทิศชีวิตหน่อยสิเพื่อผู้การ
ใช่ ตาเสียสละหน่อย
ไอ้เสียสละนะพอได้ แต่กูสิตายลูกเดียว
ไอ้ตายซะเลยนะไม่ว่าแต่ถ้าคลานกลับมาไอ้เหี่ยวจะรับหน้าที่ปฏิบัติเอง
ใช่ไอ้เหี่ยวมันพูดของมันถูกแล้วเอาหน่อยจะน่า
ถ้าเรื่องมันออกมาถึงบุกการนะ จ๋าพูดดีๆหน่อยก็แล้วกัน
จะอาจได้2 ขั้นนะปีนี้
ใช่
อ้าวเป็นอะไรไปเลยจ่า
ผมตื่นเต้นครับท่าน ผมจับมือคนมากันนักต่อนักแล้วไม่เคยเห็นมือใครเหมือนคุณหนูเลยสักคนเดียว
มันเป็นยังไง ลูกสาวฉันเป็นยังไง
มือนิ่มเรียว บ่งบอกลักษณะมีสติปัญญาเฉียบแหลม
อ๋อ
เฉลียวฉลาด เรียนดี มีคู่ครองดี แต่เสียที่เอาใจตัวเองสักหน่อย
ถูกแม่จ่านิทายยังกระตาเห็นน่ะ แล้วคู่ครองของยายหนูที่ว่าน่ะลักษณะเป็นยังไง
หล่อ
หล่อ
ขาวรูปร่างดี
รูปร่างดี
เสียที่ฐานะด้อยกว่า
อ๋อ
แต่รับรองว่าอนาคตข้างหน้าเด็ดครับท่าน
ขอโทษเด็ดที่ว่าน่ะหมายความว่ายังไง
หมายความว่าหน้าที่การงานดีมียศ
เอ๊ะมียศ ก็ต้องเป็นบุคคลในเครื่องแบบสิ
ครับ
ข้าราชการพลเรือนหรือทหาร
ทหารครับ
โอ้ทหารที่ว่าเนี่ยพอจะรู้ไหมทหารบกทหารเรือหรืออากาศ
ทหารเรือครับ
ยศล่ะ
เรือเอก
พอจะรู้ไหมจ๊ะ อักษรตัวนำหน้าว่ายังไง
ลักษณะ เส้นนี้ มาทับเส้นนี้ พอพึ่งครับ
พอละ ไป กลับไปได้ละ
อ้าว เป็นอะไรเลยยายหนู
ดูไม่ดูไม่เดินแล้วค่ะ
ทำไมล่ะ
หมดอารมณ์แล้วค่ะคุณแม่
อ้าว
งั้นผมกราบลานะครับ
จ้ะจ้ะแล้ววันหลังค่อยมาดูกันใหม่นะจ๊ะ
ครับ
จ้ะจ้ะ อ๋อเดี๋ยวแล้วไม่คิดค่าป่วยการเหรอ
ไม่ละครับ อยู่ไม่ได้แล้ว
เจ้าแผนการกันดีนัก ดูไม่อย่าให้ถึงทีของฉันบ้างกันแล้วไป
หืม โอ้โหทำไมรถมันเยอะอย่างนี้วะ มีงานมหกรรมกันแล้วเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่ เขามาดูนกกัน
ถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
จริงๆฮะ ถ้าอยากดูไกลๆเนี่ยตามผมไปสิ ใช่ครับฉัน ฮะ โอ้ยเดี๋ยวแหมขอโทษ เบาๆเดี๋ยวน้องตื่น
เออ
ฉัน
อืมอืม อืมเฮ้ย โอ้
นั่นบ้านลุงผม
อืมอืม
นั่นลุงผม
อ๋อ
แน่ว่านี่นกเขาตัวเอกนี่
อืมอืม อืม
ฮะ ตามผมมา
อืมอืม
อ่ะ
เฮ้ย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  ทำไมต้องคลานด้วยไว้หับ
โอ้ย ต้องทานนี่ นอน ทุกคนที่มาดูนก